เติมออกซิเจนให้น้ำสดชื่น สัตว์น้ำแข็งแรง ด้วย HAILEA ปั๊มลม ลูกสูบแรง ลมเยี่ยม พร้อมชุดหัวทราย สิบสอง หัว เหมาะสำหรับตู้ปลาและก็บ่อปลาทุกชนิด เพิ่มคุณภาพน้ำและก็เลี้ยงปลาอย่างสบายใจกันครับ แนะนำสิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ HAILEA นะครับ ปั๊มลมลูกสูบสุดทรงพลังสำหรับตู้ปลาและก็บ่อปลานะครับ หากคุณกำลังมองหาปั๊มลมออกซิเจนที่ให้แรงลมดีเยี่ยมสำหรับการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาในตู้และบ่อปลา HAILEA นะครับ ปั๊มลมลูกสูบคือตัวเลือกที่ดีที่สุดด้วยลมแรงที่สม่ำเสมอและสามารถ ต่อออกหัวทรายได้ถึง สิบสอง หัวทำให้การกระจายออกซิเจนในน้ำสมบูรณ์แบบทั้งในตู้ปลาและบ่อปลานะครับ ช่วยให้น้ำในบ่อมีคุณภาพดี พร้อมเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำของคุณเติบโตอย่างแข็งแรงกันทีเดียวนะครับ เรามาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ปั๊มลมรุ่น เอ ซี โอ ศูนย์ศูนย์เก้า ดี นะครับ ปั๊มลม สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรต่อนาทีนะครับกำลังไฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ มาพร้อมสายออกซิเจน ยี่สิบสี่ เมตร รวมหัวทราย สิบสอง หัว แล้วก็วาล์วหยุดน้ำ สิบสอง ตัวนะครับ เอ ซี โอ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับก็กำลังปั๊ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อนาที กำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมสายออก และก็หัวทรายครบชุดนะครับ รุ่นประหยัดพลังงานอย่าง เอ ซี โอ สามหนึ่งแปด แล้วก็ เอ ซี โอ สองศูนย์แปด นะให้กำลังลม เจ็ดสิบ ลิตรต่อนาที และ สี่สิบ ลิตรต่อนาทีตามลำดับนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานขนาดเล็กถึงกลางนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือไฟแบตเตอรี่ได้นะครับ ปั๊มลมต้องตั้งอยู่ในที่สูงกว่าระดับน้ำและควรหลีกเลี่ยงการโดนน้ำหรือน้ำฝนนะครับ เลือก HAILEA นะครับ ปั๊มลมลูกสูบเพื่อความมั่นใจในคุณภาพของน้ำและสุขภาพสัตว์น้ำของคุณนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว